โอเคมาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน EP สุดท้ายสำหรับเส้นทางของเด็กช่างหรือช่างยนต์ที่กูเรียนมาใน EP นี้ก็คือปวส 2 และเราจะมาเล่ากันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างการเรียนมันเป็นยังไงการนู่นนั่นนี่อะไรทุกอย่างเกี่ยวกับตัวกูมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับสำหรับการเรียนตอนปวส 2เนี่ยช่างฝีมือปัญจวิทยาเนี่ยนั่นก็คือการเรียนค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมบทการเรียนอะไรต่างๆนานาเนี่ยความรู้ที่ได้รับมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวิเคราะห์แยกแยะโคตรเยอะแล้วโคตรปวดหัวแต่โดยรวมแล้วก็เรียนสนุกอยู่เหมือนกันนะมันไม่ได้แบบตึงขนาดนั้นอะคือมันสนุกอะโดยเฉพาะแบบปฏิบัติ
ขอโม้นั่งๆหน่อยป่ะ
ทีนี้เนี่ยไอ้ปวส 2นี่แหละมันคือความอัปยศในตัวกูเลยไม่ได้บอกว่าการเรียนมันแย่ไม่ได้บอกว่าวิไลมันไม่ดีหรืออะไรนะครับผมไม่ได้ว่าวิไลแต่ผมหมายถึงตัวกูเองนี่แหละที่มันแย่ลงเรื่อยๆนั่นก็คือกูจะต้องทำงานไปด้วยแล้วกูจะต้องเรียนไปด้วยซึ่งมันปวดหัวมากๆกูก็เลยไม่มีเวลาให้เกิดการเรียนมากสักเท่าไหร่เพราะว่ากูมุ่งไปที่งานเยอะจนเกินไปแล้วก็การโฟกัสในชีวิตของกูที่มันผิดพลาดหลายเรื่องนั่นก็คือกูแยกเวลาไม่ถูกเพราะว่ามันตีกันไปมั่วกูจะต้องไปทำงานกูจะต้องไปเรียนกูจะต้องไปถ่ายคลิปกูจะต้องตัดคลิปนู่นนั่นนี่โอ้โหทั้งวันคือคนอย่างกู24ชั่วโมงก็ยังไม่พอสำหรับการทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยแล้วทีนี้เอายังไงมึงจะเอายังไงในเมื่อเรียนไปด้วยมึงก็ปวดหัวมึงทำงานไปด้วยมึงก็เหนื่อยต่างๆนานาถ่ายคลิปอะไรด้วยนั้นกูก็ต้องสู้ไงกูก็เลยต้องสู้ทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นทำงานการทำงานของกูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดุดันแล้วก็เดือดขึ้นเรื่อยๆการเรียนเนี่ยมันโหดมากมันค่อนข้างที่จะคำนวณเยอะแล้วก็อาจารย์เข้มงวดสุดๆกูก็เลยต้องเรียนที่แบบมันโหดขึ้นทักษะที่จะต้องโหดขึ้นทีนี้การอยู่ปวส 2ของกูเนี่ยกูก็คือกูเป็นแม็กปวส 2มันคือที่สุดของช่างฝีมือประจะนะตอนนี้แน่นอนอิสระมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อนกูเดินชิวก่อนจะเข้าห้องนั่งซิป cigarette เดินต่อหน้าอาจารย์ไอการเรียนเนี่ยมันก็ปวดหัวแหละมันปวดหัวตรงที่ว่ามันคำนวณเยอะส่วนตัวกูเองเนี่ยก็โฟกัสอะไรผิดมากมายก่ายกองเต็มไปหมดในหัวเลยมันทำให้กูเนี่ยเรียนแย่แล้วก็ขี้เกียจและที่กูเคยพูดไปก่อน EP หน้านี้ก็คือมันจะมีวันหนึ่งที่ต้องไปเรียนเช้าก็คือวันเสาร์แน่นอนปวส 2กูไม่ไปทุกคาบเลยมี15คาบกูก็ไม่ไปทุกคาบกูเรียนจบมาได้ไงวะก็งงเหมือนกันกูก็เลยต้องพยายามปรับตัวปรับอะไรให้มันเข้าเพื่อที่ว่าจะทำให้กูเนี่ยเรียนจบกับกูได้ทำงานที่ดีด้วยกูก็ต้องตามไล่เก็บงานแล้วกูก็ต้องแบบบางทีกูติดตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาเตือนกูกูจะเดินไปหาอาจารย์แล้วก็ถามว่าโอ้ยอาจารย์กูของานหน่อยไม่ทำเลยไอช่วงปวสนี่แหละกูเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วกูก็อายุ20ทีนี้มันก็แบบว่ากูก็ผ่านเกณฑ์เงื่อนไขอะไรต่างๆนานาไปหมดแล้วแน่นอนว่ากูสามารถเข้าผับได้กูสามารถซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่ได้เพราะกูเป็น คนโตแล้วกูไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว ทีนี้พอกูอายุ 20ปุ๊บกูห้าวเลยกูห้าวแบบกูไปเที่ยวกูไปเข้าผับอะไรอย่างเงี้ยแล้วแน่นอนพวกกูก็ไปเที่ยวสำมะเลเทเมากันไปเรื่อยเรียนบ้างไม่เรียนบ้างอะไรประมาณเนี้ยมันก็แบบเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันก็แย่นะแต่เวลาพวกกูไปเรียนอะพวกกูเรียนอะพวกกูก็เรียนจริงๆไม่ได้แบบว่าไปแล้วก็ไปนอนอย่างเดียวไปแล้วไปเล่นเขี่ยโทรศัพท์อย่างเดียวกว่าจะเรียนจบมาได้ก็มันถูๆไถๆอ่ะถูๆไถๆตัวกูเองอ่ะที่จริงถ้ากูเรียนอย่างเดียวกับทำงานมันก็รอดแหละมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นแต่นี่กูดันล่อไปเที่ยวด้วยและหลายคนเนี่ยก็มีคำถามถามกูเยอะมากคำถามแรกเลยที่ทุกคนถามก็คือปวสมีฝึกงานไหมแน่นอนปวสมีฝึกงาน1ปีเต็มๆนะไอโซ่ฝึกไปแล้วแต่กูไม่ได้ฝึกเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดเอาไงว่าโควิดมันแรงแล้วอาจารย์ไม่ส่งเด็กนักเรียนไปฝึกงานปวสเนี่ยหลายคนอยากรู้เกี่ยวกับลึกๆเกี่ยวกับปวสมากๆนั่นจะเล่าให้ฟังว่าปวสช่างฝีมือปัญจวิทยาเนี่ยเป็นยังไงบ้างปวสเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับปวชเลยมันแค่อัพระดับขึ้นมา 3-4 เท่าก็คือการเรียนที่จะเข้มงวดขึ้นกว่าเดิมและแน่นอนเรื่องอิสระของมึงที่มึงเป็นวัยรุ่นโตขึ้นเนี่ยอาจารย์เขาก็จะมองมึงว่ามึงเป็นวัยรุ่นแล้วเขาไม่ได้มองมึงเป็นเด็กน้อย เราอยู่กันแบบเป็นสังคมแบบเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เป็นน้องอะไรประมาณนี้แต่อาจารย์ก็คืออาจารย์ให้เกียรติแล้วก็เคารพอาจารย์อยู่เสมอหลายคนเนี่ยคงสงสัยว่าไอ้กูจบมาได้ไงวะทั้งที่กูขี้เกียจแล้วกูสำมะเลเทเมาขนาดนี้ทำไมกูจบมาได้วะไอ้ที่จริงที่กูจบมาได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยอาจารย์นะเขาช่วยดูแลเราเขาไม่ได้ปล่อยเรานะเขาไม่ได้ปล่อยเราแบบว่าเอ้ยมึงจะไปไหนก็เรื่องของมึงเลยอะไรเงี้ยเขาโทรจิกมึงนะถ้ามึงไม่มาเนี่ยเขาโทรมาหามึงเลยนะแบบเอ้ยมึงไม่มาวะมึงไปทำอะไรอยู่วะอะไรประมาณเนี้ยเอ้ยงานมึงยังไม่ส่งอ่ะมึงมาส่งงานมารับงานกูดิอะไรประมาณนี้อาจารย์เขาเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาตามเด็กนะเว้ยไม่ใช่ว่าเขาปล่อยพวกมึงก็ปล่อยเลยไม่เอาอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยมึงแจกค่าเทอมแล้วก็ทิ้งมึงอะไรอย่างเงี้ยไม่อาจารย์ไม่ใช่อย่างนี้อาจารย์มันจ๋าไม่ใช่อย่างนี้นะเว้ยกูบอกไว้ก่อนทีนี้เนี่ยการขึ้นปวสเนี่ยมันก็มีช่วงหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยเฝ้ารอคอยกันมาตลอดนั่นก็คือทำแหวนรุ่นแหวนรุ่นเนี่ยทุกคนก็อยากจะได้มากซึ่งพอดีเป๊ะเลยมันครบ50ปีพอดีฮะโอเคมั้ย เดี๋ยวขออ่านงานนะมันก็ครบ50ปีพอดีทีนี้แหวนมันก็ถูกเปลี่ยนใหม่มันจะเปลี่ยนทุกๆ10ปีว่าไงจ๊ะเป็นไฟล์มาให้อ่ะ แซ่บมากเลยตามไป มีแฟนน่ารักก็เงี้ย ทีนี้เนี่ยกูก็ทำแหวนเขาก็ให้กูเนี่ยไปวัดแหวนเขาก็จะมีตัววัดแหวนมาให้เป็นตัวแบบหลายๆต่างๆนานาเลยการจะทำแหวนได้เนี่ยเงื่อนไขมีอยู่2อย่างอย่างแรกเลยมึงต้องจ่ายค่าเทอมเกินครึ่งอย่างที่2เลยมึงจะต้องเรียนถ้ามึงไม่เรียนมึงก็ไม่ได้หรอกมึงจะต้องเรียนด้วยทีนี้กูอะครบหมดทุกอย่างอยู่แล้วกูก็เลยไปทำแหวนแหวนน่ะรอประมาณไม่ถึงเดือนหรอกมันทำไวมากเพราะว่าสั่งทำเอาจะเป็นที่สั่งทำโดยเฉพาะนะบอกไม่ได้ว่าทำที่ไหนทีนี้เนี่ยกูก็วัดแหวนและผลปรากฏว่าแหวนออกมาเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่ก็คือทำเจนใหม่ก็คือทำเป็นแบบลายใหม่ก็คือทุกๆ10ปีจะทำลายใหม่แล้วกูพอดีเลยรุ่นกูเป็นรุ่นที่แบบครบรอบ10ปีพอดีแหวนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนใหม่ทีนี้เปลี่ยนปุ๊บสวยกูชอบมากมันเป็นแบบเครื่องโรตารี่อ่ะแล้วแบบเป็นเครื่องแบบมึงรู้จัก RX7 ใช่ไหมที่มันเป็นเครื่องโรตารี่อ่ะเห็นไหมมันเป็นเครื่องโรตารี่ดูดิโคตรสวยแล้วกูเปลี่ยนเนี่ยอันนี้คือแบบเป็นตาของวิไลเลยปกติของปวชมันเป็นองค์พระวิษณุเว้ยแต่เนี่ยคือเปลี่ยนมันก็มีองค์พระวิษณุเหมือนกันแล้วก็มีตอกเลขแน่นอนต้องมีเลขเนี่ยและแน่นอนมันต้องมีเลขเว้ยต้องมีเลขตอกเอาไว้ถ้าไม่มีก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นแหวนของใครของมันไปเลยแล้วกูก็มีกูมีอยู่2วงแล้วก็มีไอ้พวกกวนตีนบอกเฮ้ยกูอยากตบแหวนมึงมาอะไรประมาณเนี่ย มึงโตยังมึงอยากได้มึงก็ไปเรียนให้จบทีนี้เนี่ยการเรียนของกูเนี่ยมันก็ไปได้ถูๆไถๆแต่กูก็เรียนรอดทีนี้พอกูเรียนรอดปุ๊บมันก็มาสู่ช่วงเวลาที่ dark ที่สุดในการเรียนของปวสนั่นก็คือเราจะต้องแยกทางกับเพื่อนทุกคนมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเศร้านะตรงที่ว่าแบบต้องแยกทางไอตอนเรียนเนี่ยก็อยากปิดเทอมไวๆก็อยากเรียนจบไวๆแต่พอเรียนจบจริงๆปุ๊บกลับเป็นว่าเราคิดถึงเพื่อนเราอยากได้ moment นั้นคืนคือแบบได้เจอเพื่อนทุกคนเพื่อนแต่ละคนที่เรารู้จักก็แบบไอ้นั่นก็เป็นช่างของอู่นู่นไอ้นั่นก็เป็นมีกิจการเป็นของตัวเองซ่อมรถของตัวเองไอ้นั่นก็แบบมีธุรกิจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยกลับเป็นว่าพอเราเรียนจบขึ้นปุ๊บเพื่อนตรงนั้นอ่ะก็กลายเป็นแบบเหมือนเป็นเครือข่ายของเราอ่ะคือกูก็มีเพื่อนของกูที่มันขายรถกูก็มีเพื่อนของกูที่มันแบบซ่อมโทรศัพท์กูก็มีเพื่อนของกูที่มันแบบเปิดร้านแต่งรถมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณเนี้ยซึ่งกูก็สามารถไปหาพวกมันกันได้เว้ยแบบเอ้ยเพื่อนเจอหน้ากันเงี้ยทำรถด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือแบบนี่คือสังคมของเด็กช่างเว้ยตอนจบเนี่ยค่อนข้างที่จะเศร้าตรงที่ว่าแบบเราจะไม่ได้เจอเพื่อนเราอีกแล้วอ่ะเราจะต้องแบบเดินตามทางของตัวเองทุกคนมีทางของตัวเองการเรียนจบเนี่ยใส่ชุดบัณฑิตแล้วก็รับแหวนรุ่นใบรอบอที่จบแล้วก็รับเข็มกลัดช่างทีนี้เนี่ยมีคนสงสัยว่ากลัวไปได้ช็อปมายังไงคือกูต้องบอกไว้ก่อนกูขอพูดตรงนี้เลยมันก็เหมือนกับรุ่นพี่ให้รุ่นน้องอะประมาณนั้นอะมันมีคนบอกว่าช็อปปลอมกูจะถามเลยว่าช็อปแท้ต้องเป็นยังไงวะมึงเข้าใจความหมายของคำว่าเสื้อช็อปจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามึงเข้าใจแค่ว่ามึงดูไอซีคิงเยอะไปแล้วมึงคิดว่าช็อปต้องเป็นแบบนี้ต้องแบบนี้เท่านั้นถ้าเป็นแบบนั้นมึงรั่วมึงเรียนจบแล้วมึงทำที่ว่าจะมางานเลี้ยงรุ่นมึงใส่มางานเลี้ยงรุ่นน่ะก็ไม่มีใครตบอะไรมึงหรอกก็ไม่มีใครว่าอะไรมึงหรอกอาจารย์ก็ไม่ได้ว่ามึงทำไปเถอะแต่ทีเนี้ยช็อปกูอะไอตัวเนี้ยเป็นของไอกิวและไอกิวอะมันฝากให้กูดูแลกูก็เอามาดูแลเก็บเอาไว้กูก็ซักกูก็รีดเก็บใส่ไว้ในถุงห่อไว้อย่างดีแล้วห้อยเก็บเอาไว้เพราะว่ามันเป็นช็อปของรุ่นพี่ก็คือเหมือนรุ่นพี่ให้รุ่นน้องรุ่นน้องก็เก็บเอาไว้พอรุ่นน้องโตปุ๊บรุ่นน้องก็ให้กับรุ่นเล็กอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็มาอยู่กับกูไงตอนเนี้ยไอกิวมันฝากไว้ให้กูตอนเนี้ยและไอกิวก็ยังไม่เอากลับสักทีมันบอกให้กูดูแลเลยกูก็ดูแลและแน่นอนกูไม่ได้ดูถูกช็อปทำมาให้รุ่นน้องเงี้ยรุ่นน้องก็ไปเก็บเอาไว้เงี้ยคือสืบทอดกันมาเรื่อยๆกูก็มีหนึ่งตัว ถ้าถามว่ากูทำได้ไหมถามว่ากูทำเสื้อช็อปได้ไหมกูทำได้นะทำเก็บไว้ได้กูก็ไม่อยากทำอ่ะกูไม่ได้คลั่งขนาดนั้นนะรับบัณฑิตเรียนจบรับแหวนทุกอย่างโอเคเรียบร้อยกอดกันกับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายทุกคนถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแยกทางกันแต่ละคนและทุกคนก็ใช้ชีวิตในเส้นทางของตัวเองและกูก็มาใช้ชีวิตของกูเช่นกัน2วงปวชปวสไม่ได้ได้มาง่ายๆแต่ก็ได้มาด้วยความภาคภูมิใจสำหรับคนที่สนใจจะเรียนนะครับช่างฝีมือเบญจยินดีต้อนรับทุกคน
ใจระวัง จึงได้อยู่ยังคู่ฟ้าเมืองไทย ชาวชัยพฤกษ์พร้อมเปืองไงเราคือสัญลักษณ์ของเราทุกคนเข้าใจ จงช่วยกันสร้างสรรค์เรื่อยไป เจริญรุ่หน้ายิ่งกว่าสถาบันใด